เฮ็ดหยังนั่น
ฮะ
เฮ็ดหยัง
คุ้ย
เราก็สิไถนาปลูกผักว่าซั่นตัวเว้าไปตัว
คุ้ยไถนา
อ๋อจั่งซี้ติ
เฮ็ดหยังยากแท้ นี่ล่ะคุ้ย เจ้าเคยเห็นบ่คุ้ย คุ้ยไถนา โอ้ บ่คือดอก เอาพ่อ จ้างมารถแม็ก รถเอียเกาะ รถไถนั่น เอิ้นมาไถให้มันแล้วรถ
ได้เด้
เกษตรคนเฮ็ดบ่คือดอก บ่ได้ดอก โอ้ย นี่เด้ หม่องเฮาเก็บเห็ดเผาะปีกาย
แกสิตกไปไว้ไฟสิตกกันนะ
ฮะ
แกไปสิตกไปไว้ไฟอะนะ
บัว ใส่ขี้ตบไปอ้อยไฟ
แนวอ้อยไฟเด้อ
นี่บ่ เออ แนวอ้อยไฟ
ใส่มาเบิ่งแหน่
ตบขี้เต็บว่าซั่นพ่อว่า
คืออีหยัง
แม่นอีหลีบ่พี่น้อง
แกสิตกกันแล้ว
พระเจ้าเคยเห็นบ่นี่ ขี้ตบ แต่ว่าคันมากกนี่ต้นนี้บ่แม่นหยังนี่ หาเห็ดเผาะ <laughs> หม่องเกิดประจำ เนี่ยมาเมืองเคยเห็นบ่ขี้ตบเนี่ย
ไม่
ออกมาทางพี่ พี่ละ ต้นไม้ต้นนี้มันจะเป็นยางลงมาหั่นบ่ พี่ละ หลายเด้ มึง เขาเจ้าเอาไปอ้อยไฟ นี่ เห็นบ่อ้วนบ่ นี่ล่ะ เขาเจ้าเอาไปอ้อยไฟ เห็นบ่ อ้อยไฟ ยามเฮาสิดังฟืนดังไฟหนึ่งเผาหนึ่งเป่าไฟกะอันนี้ล่ะ นี่
อ๋อ เป็นยางเหรอ
แม่น
นึกว่าเป็นหมาก
บ่ละ หนึ่งเผาเป่าไฟกะอันนี้ล่ะ ที่เพิ่นเฮ็ดกันนั่นสมัยตะกี้โบราณเฮานั่น พ่อแม่พาเฮ็ดกะอันนี้ล่ะ ไปดังฟืนดังไฟ อันนี้บ่เป็นหยังนี่ ย่างมาหยังนี่ ย่างมาหาเห็ดเผาะพี่ แตกเต็มอยู่ล่ะ วันนั้นมึง เห็ดเผาะปีนี้สาวออยบ่ได้มาเก็บเนาะ นะ แตกเต็มอยู่พี่ พี่มึงเสร็จแท้ละปีสิมานี่ นี่แม่เอาไปดังไฟพี่น้องเคยได้ยินบ่ บ้านพี่น้องเอิ้นหยังนี่ เอิ้นจิตต่อขี้ตบคือกันบ่พี่น้อง นี่ล่ะเพิ่นเอาไปดังฟืนดังไฟผู้เฒ่าสมัยโบราณเฮา ก่อไฟง่ายขนาดเด้นี่พี่น้อง ดังไฟขึ้นนี่โอ้ย เขาเป่าไฟพี่เห็นบ่ เหี่ยลงมาจากต้นไม้เด้นี่พี่น้อง เป็นธรรมชาติของต้นไม้เลยนี่ เฮาบ่ได้ปรุงแต่งมันดิ ขึ้นมาเอง เห็นบ่ ขี้ตบ ขี้ตบ นี่แหละ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
ขี้ตบ
ทำไมเรียกว่าขี้ตบ
จักกะบ่รู้คือกัน สมัยโบราณเพิ่นเอิ้นจังซี่
บ่
เห็นบ่พี่ ข้างนี่ก็สิเป็นป่าเก็บเห็ดสินี่ หม่องมาเก็บเห็ดซุปีกะหม่องนี่ล่ะ เก็บเห็ดอันละโงก เห็ดเผาะ ย่างมานำไหมล่ะ เห็ดละโงก เห็ดเผาะ เห็ดหยังก็เต็ม นำหมู่นี่จักหน่อย ช่วงนี้เห็นบ่ ฤดูใบไม้ร่วง แล้วก็ฝนตก พอฝนตกมาเก็บดอกกระเจียวได้บัด
โอ้ย ก็แถวนี้เหรอ
แม่น เก็บดอกกระเจียวแล้วก็มันต้นผักหวานโป่งเต็มอยู่พี่น้อง แต่ว่าบ่ได้เก็บดอก
เป็นยัง
ของเพิ่น อันนี้ก็ต้นบักสมหม้อนี่ สมหม้อค่ะข้อพี่อ้าย
คือว่าจั่งซั้น
เอาเพิ่นพาว่าเออ
ติ สมหม้อคาคอพี่อ้าย
เออ
เอา
โบราณเพิ่นพาว่า
โอเคกัน
นี่เห็นบ่ มึงบรรยากาศดูผุ่น พาพี่พาน้องเอาไว้ไปเบิ่งดูผุ่น จะเป็นบรรยากาศดีคัก บางหันก็เป็นแปลงผักที่แปะบางหันนี่ละ แปะได้สามต้น
เมื่อย
เมื่อย <laughs> ไป